สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้น Intuitive Surgical หรือ ISRG กันครับ ซึ่งเพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ไปสดๆ ร้อนๆ เลยแหละครับ
ใช่ค่ะ ผลประกอบการรอบนี้น่าสนใจมาก ทั้งยอดขาย ระบบใหม่อย่าง da Vinci ห้า และกระแสตอบรับจากโรงพยาบาลต่างประเทศก็ดีมากด้วย
เริ่มจากตัวเลขกันก่อนเลยดีกว่าครับ รายได้รวมไตรมาสนี้อยู่ที่ สองจุดสี่สี่ พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้าเลยนะครับ ส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์แบบ Pro forma และ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์แบบ GAAP คิดเป็นกำไรต่อหุ้น สองจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์เลยทีเดียว
อุปกรณ์ที่เป็นหัวใจของบริษัทอย่างระบบหุ่นยนต์ da Vinci ก็ขายดีมากค่ะ โดยมีการติดตั้งใหม่ถึง สามร้อยเก้าสิบห้า เครื่องในไตรมาสเดียว และครึ่งหนึ่งเป็นรุ่นล่าสุดคือ da Vinci ห้า
ใช่ครับ และรายได้ประจำอย่างอุปกรณ์เสริม เครื่องมือและค่าบริการต่างๆ คิดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม เรียกได้ว่าบริษัทมีฐานรายได้ที่มั่นคงมากๆเลยล่ะครับ
แถมยังมีเงินสดในมือถึง เก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์ และไม่มีหนี้เลยนะคะ สถานะการเงินแข็งแรงสุดๆ
ทั้งหมดนี้แสดงถึงความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจของ ISRG คือเริ่มจากการขายเครื่อง แล้วสร้างรายได้ต่อเนื่องจากอุปกรณ์ที่ต้องใช้งานในทุกครั้ง
จากผลประกอบการไตรมาสนี้ที่แรงเกินคาดแบบนี้ แน่นอนค่ะว่านักวิเคราะห์หลายคนเริ่มกลับมาให้มุมมองบวกกับ ISRG กันมากขึ้นอีกครั้ง
ใช่ครับ อย่างบทวิเคราะห์จาก Seeking Alpha ที่เคยออกตัวกลางๆ ล่าสุดก็อัปเกรดเป็นซื้อแล้ว โดยให้เหตุผลว่า หนึ่ง. บริษัทมีการเติบโตของรายได้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วง ห้า ปีหลังที่มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยราว สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์และในไตรมาสล่าสุดก็ยังโตได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทั้งที่ผ่านมาบริษัทก็โตมาต่อเนื่องกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
สอง. โมเดลธุรกิจของ ISRG คือ ขายเครื่อง แล้วตามด้วยรายได้จากอุปกรณ์เสริมและค่าบริการ ทุกการผ่าตัดจะต้องใช้อุปกรณ์สิ้นเปลือง ทำให้รายได้เกิดซ้ำทุกครั้ง
สาม. ลูกค้าไม่สามารถใช้อะไหล่จากที่อื่นได้ ต้องใช้ของ Intuitive เท่านั้น และหมอที่ได้รับการฝึกฝนกับ da Vinci แล้ว ก็ไม่อยากเปลี่ยนไปใช้เครื่องจากแบรนด์อื่นครับ
และ สี่ ISRG ยังคงเป็นเจ้าตลาดที่แข็งแกร่ง ด้วยส่วนแบ่งการตลาดกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์และมีระบบ da Vinci ติดตั้งแล้วทั่วโลกกว่า หมื่น เครื่อง
ปีนี้ยังเปิดตัว da Vinci ห้า ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่อย่างการผ่าตัดจากระยะไกล หรือที่เรียกว่า Telesurgery ซึ่งช่วยให้แพทย์สามารถผ่าตัดได้แม้อยู่ห่างกันคนละภูมิภาคล่ะครับ
นี่แหละค่ะที่หลายคนมองว่าเป็น game changer เพราะมันขยายโอกาสทางการแพทย์ไปได้ไกลมาก
และตอนนี้ da Vinci ห้า ก็ได้รับ ซี อี Mark ในยุโรป และอนุมัติในญี่ปุ่นเรียบร้อย ตลาดต่างประเทศยังเปิดกว้างมากครับ
รวมๆแล้วบริษัทมีทั้งเทคโนโลยี แบรนด์ และโมเดลที่ทำให้รายได้ต่อเนื่อง และคู่แข่งเข้าแทรกได้ยากมากครับ
หลายคนมองว่าถ้าจะซื้อช่วงย่อตัว นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับครับว่า ISRG เองก็มีจุดที่นักวิเคราะห์บางรายยังกังวลอยู่ ประเด็นแรกคือต้นทุนจากภาษีศุลกากร บริษัทระบุว่าอัตรากำไรขั้นต้นจะลดลงมาที่ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่เคยอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นั่นเป็นเพราะต้องนำเข้าชิ้นส่วนจากจีนและลงทุนในโรงงานใหม่ ถ้ามีการขึ้นภาษีเพิ่มก็อาจกระทบกำไรได้อีกครับ
อีกเรื่องคือบริษัทเคยซื้อหุ้นคืนในช่วงราคาสูง ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนกังวลว่าจะกลายเป็นการใช้เงินไม่คุ้มค่า หากราคาหุ้นปรับฐานแรง
และคู่แข่งอย่าง Medtronic Johnson and Johnson หรือแม้แต่ Stryker ก็ลงทุนหนักขึ้นเรื่อยๆ แม้ตอนนี้ยังตามไม่ทันแต่ก็ต้องจับตาครับ
สุดท้ายคือความไม่แน่นอนในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในจีน ญี่ปุ่น และยุโรปที่งบประมาณภาครัฐเริ่มจำกัด
บางบทวิเคราะห์ถึงกับประเมินว่าแม้ใช้สมมุติฐานมองโลกในแง่ดีสุดๆ ราคาหุ้นที่เหมาะสมยังต่ำกว่าราคาปัจจุบันประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์สรุปแล้ว ISRG คือผู้นำในตลาดหุ่นยนต์ผ่าตัด มีทั้งเทคโนโลยี รายได้ประจำ และฐานลูกค้าที่มั่นคง
แต่ก็ต้องระวังเรื่องมาร์จิ้นที่อาจถูกกดดันจากภาษี และการแข่งขันที่กำลังรุกเข้ามาเรื่อยๆ
สำหรับใครที่เน้นการเติบโตระยะยาวและเชื่อในเทคโนโลยีแพทย์ นี่อาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตาครับ
แต่อย่าลืมนะคะ นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหุ้นนอกมอนิเตอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ